มามึง
ให้ Chat GPT
พาไปเที่ยวหน่อยดิ
คือพักหลังนี้กูไม่ได้ไปไหนเลยทำแต่งงานแล้วหัวใจมันก็เหี่ยวเฉาไปลูกแชทช่วยพ่อหน่อย
ภาคไหนก็ได้
อยากเที่ยวกับใคร
ไปเที่ยวคนเดียว
วันแรกบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ตอนบ่าย check in hotel แบบเท่ๆ เย็นเดินเล่นวันนิมมานถ่ายรูปชิมข้าวซอยร้านดัง กลางคืนปาร์ตี้เริ่มที่ Warm Up Cafe และ ที เอช ซี Rooftop Bar อันนี้สังเกตหญิงที่มาคนเดียว มีบอกด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ต่อไป Day ทู สายธรรมชาติสายหมอก
Day two สายเช้าไปม่อนแจ่ม เที่ยงกินหมูกระทะบนดอย ชมวิวหญิงสาวนักท่องเที่ยวสายชิลเพียบ อาบน้ำพักผ่อน Day three check in วัดชีวิตดีมีบุญ บ่ายแวะคาเฟ่พบเจอสาวสาย hip มึงเจอสาวทุกวันเลย
เอาง่ายๆนะมึงกูคุยกับมันมาหลายรอบแล้วก็คือมันจะให้กูไปแต่เชียงใหม่ให้ได้เลย
ดูตั๋วเครื่องบินเลยถามแชทที่ไปวันนี้ดีไหม
ไปวันเนี้ยเหมาะสำหรับ refresh ใจ ส่วนไปพรุ่งเนี้ยเหมาะสำหรับจีบและเริ่มความสัมพันธ์
โอ้โห
อ่ะงั้นกูไปก็ได้ก็ได้และพอดีประจวบเหมาะเพื่อนเอารถไปโชว์แล้วก็อย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะถ้ามึงเหงามึงเก็บกระเป๋าซะกินยากล้าหาญแล้วไปตายระดับหน้าและไม่ได้ไปแค่ตี้อย่างเดียวนะแชทมันมีอะไรให้กูทำด้วยคือเหมือนมึงรู้ว่ามันเป็นเหมือน quest ที่จะต้องตามเก็บแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หมดหรือเปล่า
แม่งไร้สาระดีว่ะ
จากลุคของคุณในภาพเสื้อสูท oversize เสื้อเชิ้ตสีส้มเอววาว ทรงผมเซอร์ๆแว่นกันแดดเอียงนิดๆ หน้าตาแบบ confident แบบมึงรู้ไหมว่ากูเท่
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่ Thank you ว่ะ